สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆน้องๆเข้าสู่ช่อง เกมได้ไงนะครับพอดีผมไปซื้อชุดคิดผ่าแพร่ของซุปเปอร์ซิ่งมานะครับ จะเอามาผ่าให้เพื่อนๆดูว่ามันจะ มันจะแพร่สมคำล่ำลือเหมือนที่เขาว่าไหม พอดี เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆมาดูนะครับเนี่ยพอดีขนส่งเพิ่งมาส่งนะครับ ผมจะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ มีปลายแล้วก็มีมีฝานะครับ ฝาท่อแล้วก็เป็น เป็นไส้ผ่าแพร่นะครับ นี่นะครับ ผมจะมาผ่าให้เพื่อนๆน้องๆดูนะครับ ว่ามันจะแพร่จริงไหมครับ แต่ก่อนมันจะยาวกว่านี้นะครับ แต่ผมผมตัดแล้วนะครับ ผมตัดแล้วลองวัดดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองโทรหาซุปเปอร์ซิ่งดูว่าการทำอ่ะการทำที่ถูกต้องมันจะเป็นยังไงครับ การที่ให้มันแพร่หนักๆมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองโทรถามดูส่วนโคก็ผมก็สั่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ นี่โคนะครับ ชุดโค ของซุปเปอร์ซิ่งนะครับนี่ สวยงามครับรถที่ผมจะลองก็เป็นสเต็ปลูกเดิมถึงห้าสามนะครับ โคนี้นะครับซุปเปอร์ซิ่งเขาบอกว่า ลูกเดิมถึงห้าสามครับตัวนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาโทรหาซุปเปอร์ซิ่งกันดูนะครับ ว่าการใส่ไส้แพร่เนี่ยครับ มันจะใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองโทรดูนะครับ พอดีตอนสั่งเขาให้เบอร์มาด้วยเผื่อแบบ เราใส่ไม่ถูกอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดลำโพงกันดีกว่านะครับ สงสัยน่าจะติดงานมั้งครับ อาจจะงานเยอะ โทรไป ครั้งแรกยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราลองโทรอีก สงสัยอาจจะติดธุระอาจจะทำงานอยู่แล้วมั้งครับนี่
ฮัลโหลครับ
อ้าวรับนี่ครับเขารับแล้วครับ สวัสดีครับ ใช่
ครับผมว่าไงครับ
ใช่ ใช่ช่องซุปเปอร์ซิ่งไหมครับเนี่ย ที่ผมสั่ง
ครับผม
ไส้แพร่มานะครับพี่
อ๋อได้อ๋อใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยพอดีของเขามาถึงแล้วนะพี่ขนส่งเขามาเอามาส่งอ่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังผ่านะครับหรือหรือยังไงครับ
ใช่ใช่ครับกำลังจะผ่าครับพอดีผมจะถามว่าการผ่าการอะไรแบบนี้นะครับ การใส่ไส้การอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ มัน ลูกค้าเป็นท่อเดิมหรือเป็นท่อตลาดครับหรือ
อ๋อเป็น เป็นท่อตลาดครับพอดีผมสั่งมาจากเน็ตนะครับพอดี จะเป็นแบบเจ้าผ่าแพร่นะพี่
อ๋ออ่าผมแนะนำว่าตรงตรงคอสวมนะครับผมตรงคอสวมที่เอ่อผม ส่งไปให้นะครับเห็นไหมครับตรงคอสวมที่เอ่อสวมตรงคอท่อนะ
อ๋อครับครับครับ
เราเดิน เราเดินมาจากตรงนั้นเลยก็ได้ครับเดินมาจากตรงนั้นเลย
อ๋อครับครับได้ได้ได้ครับ
แล้วก็ปลายปลายกลวยนะครับปลายกลวยก็ให้แบบ
ครับเอานี่นี่ครับ
ให้ให้ให้รอยให้รอยเชื่อมมันอยู่ด้านในในฝานะครับ
อ๋อในฝานะครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมครับครับ
แล้วตัวนี้ลูกอะไรครับ
ก็ลูกเดิมครับพี่
อ๋อลูกลูกเดิม โอเคเป็นเป็นผ่าแพร่เนาะ
ครับครับ
แบบเราสามารถแบบยัดยัดใจแก้วก็ได้ หรือแบบเราสามารถแบบไม่ต้องยัดก็ได้นะครับผม
อ๋อครับครับได้ได้ได้ครับ
ถ้าแบบถ้ายัดมันมันมันจะค่อนข้างจะเปลืองงบประมาณนิดนึงนะครับผม
อ๋อ ก็ผมก็อยากได้ประหยัดประหยัดหน่อยเลยครับพี่
ถ้าอยากประหยัด อ๋อถ้าถ้าถ้าอยากประหยัดก็แนะนำว่าเอาแบบไม่ต้องยัดใจแก้วก็ได้ครับเพราะยัดใจแก้วมัน
อ๋อครับครับ
ถ้าเป็นถุงละสิบบาทตามร้านอะไรมันน่าจะใช้ประมาณร้อยกว่าบาทเลย
อืมครับครับ
นะครับผม มีอะไรสงสัยไหมครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมโทรโทรไปใหม่นะพี่พอดีกำลังจะทำนะพี่พอดีสงสัยเรื่องการผ่าแพร่นี่เลย
อ๋อ อ๋อได้ได้ครับเดินเดินมาจากตรงอ่าคอท่อนะครับ คอสวมนะครับผม
ครับครับได้ได้ครับ
เดินมาจากตรงนั้นเลย
อ๋อครับผม
พยายามอย่าให้พยายามอย่าให้มีรอยรั่วนะครับ ให้แบบให้แบบ ถ้ามีรอยรั่วแค่ตรงรูที่ผมเจาะไว้นะครับ
อ๋อได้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 ครับ
โอเคครับผมได้ได้ครับโอเคครับ
อ๋อครับผมครับผมครับขอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
อืมโทรหาซุปเปอร์ซิ่งแล้วครับ พอดีนี่ครับซุปเปอร์ซิ่งเขาบอกว่า เราต้องเดินเดินมาอย่างนี้นะครับ พอดีอันนี้ผมสั่งมาจากเน็ตนะครับนี่ แต่นี่ไส้ของซุปเปอร์ซิ่งซุปเปอร์ซิ่งเขาจะให้เขาบอกว่าใส่อย่างนี้นะครับ นี่ มันจะมันจะพอดีนิดหนึ่งนะครับพอดีนี่ผมผมตัดไปแล้วครับตัวนี้ ตอนแรกมันจะยาวมากทีนี้ผมลองมาวัดดูแล้วผมลองตัดดู เพราะว่าเหมือนซุปเปอร์ซิ่งเขาแบบ เขาเผื่อให้มันยาวเผื่อตัดเผื่ออะไรแบบนี้นะครับเผื่อตัดโตครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆก็ อย่ากระพริบตานะครับดูดีๆ นี่นะครับนี่มีชุดนี้แล้วก็ ส่วนกระบอกกระบอกเนี่ยผมสั่งจากในเน็ตนะครับ เพราะว่าผมไปถามซื้อเขาแล้วเขาเขาไม่ขายครับนั่นแหละเขาไม่ขายแต่ไส้ อันนี้ผมสั่งในเน็ตมาเนี่ยตัวเนี้ยนี่ แล้วเอาไส้อะใส่ไปให้มันเดินมาจากคอสวมนะครับนี่ นี่นี่ แล้วเราก็ทำการเชื่อมเลยแล้วซุปเปอร์ซิ่งเขาบอกว่า ถ้ามีรอยรั่ว นะถ้ามีรอยรั่วมันจะแบบ เหมือนแบบยังไงอะเสียงมันก็เปลี่ยนด้วย เนาะ เนี่ยแต่เขาบอกว่าไอ้รูนี้อย่าไปอุดนะเขาบอกเขาเป็นสูตรเขา นั่นแหละรูนี้ ปล่อยได้อย่างเดียว แต่ตรงนี้ห้ามรั่ว อ่ะเรามาดูกันเลยตอนแรกอ่ะ ผมสั่งเขามามันยาวนี่แล้วทีนี้ผมลงมาวัดกับ ตัวเนี้ยกระบอกที่ผมสั่งจากเน็ตอ่ะ เหมือนกับแบบ ไส้อ่ะมันยาวเกินแล้วผมตัดตัดแล้วทีนี้ผมยังงงๆอยู่เอ๊ะตัดมันจะเป็นอะไรไหมหรืออะไรไหมเลยเลยโทรหาเขาเนี่ย นั่นแหละเขาบอกว่าให้เดินมาจาก จากคอสวม แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลย นี่ผมอ่ะพอเชื่อมพอเชื่อมสแตนเลสได้นะครับพอเชื่อมอาร์กอนได้ แต่แต่พอดีผมยังไม่รู้จักทำท่อ ผมอยากได้ผ่าแพร่ไง ผมเลยสั่งชุดคิดเขามาดูก่อนมาลองก่อนว่าเสียงมันจะเป็นยังไงว่ามันจะแบบแพร่หนักไหมขนาดไหนแบบสมคำล่ำลือไหม เห็นคนเขาพูดกันอ่ะผมก็ลองลองดู เชื่อมเชื่อมให้ดูเลยนะครับ ซุปซิ่งเขาบอกว่าห้ามมีรอยรั่วนะ ถ้ารั่วแล้วเสียงเปลี่ยนในรถวิ่งไม่ออก ผมก็พยายามเชื่อมให้มันแบบ แน่นหนาที่สุดอ่ะ อืม เรียบร้อยนะครับผมไม่มีรอยรั่ว อืม แล้วต้องเอารอยเชื่อมอ่ะให้ให้ไปอยู่ข้างในฝา อืม
ใช่ใช่
รอยเชื่อม นี่นี่นะครับให้อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกมันก็ขี้เหร่นะครับผมต้องอยู่ข้างใน ผมผมจะเอาออกก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะไปซื้อยายแก้วมาแล้วแต่เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อเขาแบบอยากประหยัดงบอยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบประหยัด ผมเลยแบบ กำลังจะไปซื้อแล้วแต่ดีที่ยังไม่ได้ซื้อ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับนี่ อืมเชื่อมกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยากทำแบบผมนะครับก็ ทำแบบนี้ครับแบบ ใส่ไส้ไปตรงตรงคอสวมนะครับ แล้วก็เชื่อมแต่ถ้ามีรอยรั่วนะครับถ้ามีรอยรั่วเสียงเปลี่ยนนะซุปซิ่งครับบอก แต่ตรงรูเนี่ยเก็บไว้ตรงรูในไส้เก็บไว้ครับ ไส้ผ่าแพร่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับเอาละครับอันนี้ผมแค่แต้มไว้ก่อนนะครับนี่แต้มไว้ลงเสียงก่อนเพราะว่า เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งผ่าเปิดเขามาดูแล้วแต่ผมใช้ตัวนี้นะเพราะผมงบน้อยไงใช้กระบอกตัวนี้เพราะผมงบน้อย ผมจะเอามา แบบผ่าแพร่วิ่งดีไหมผ่าเปิดวิ่งดีไหมเสียงจะเป็นยังไงหรือยังไง แบบ ตัวไหนวิ่งดีกว่ากันแบบนี้นะครับแต่ผมแค่ แต้มไว้ก่อนแค่ลงเสียงไว้ก่อน นี่นะครับผมก็แต้มไว้ก่อนนะครับนี่ แล้วซุปเปอร์ซิ่งเขาบอกว่าให้เอาแผลเชื่อมตัวนี้นะครับ ให้มันแบบ ให้มันอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ นี่ใส่ยากจังโอ้นี่ครับผมเริ่มได้แล้วครับนี่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อืมนี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ไปให้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับใส่ไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแต้มไว้ก่อนนะครับ อี พี ต่อไปนะครับผ่าเปิดครับใช้ตัวนี้ครับตัวเดิมครับ กระบอกตัวเดิม นี่ เรียบร้อยครับ ทรงก็เป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นตัวสวมจากคอท่อนะครับผมสั่งเขาว่าสเปคลูกเดิมเนี่ยเขาให้ตัวนี้มานี่ เดี๋ยวเราลองใส่กันดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับทรงเป็นแบบนี้นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับตามสูตรเป๊ะครับ ถ้าไม่แพร่ก็ตามถึงบ้านครับผม เขาบอกว่าแพร่หนักเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ครับผม ตอนนี้กำลังทำการใส่คอนะครับผมคอสเปคลูกเดิมครับถึงห้าสามครับ ขัดแน่นๆก่อนนะครับเดี๋ยวรั่วครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลองใส่ท่อกันเลยนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ ว่าจะแพร่หนักจริงไหมครับ ลูกเดิมครับมาดูว่าจะแพร่หนักจริงไหมครับ โอ้แสบดากนะครับแบบนี้ ครับผมแพร่หนักจริงครับผมโอ้โห แสบดากจริงครับ ครับผม แพร่หนักจริงครับชุดคิดซุปเปอร์ซิ่งครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะเอาผ่าเปิดมาทำบ้างครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง มีอะไรก็กดหมดเลยครับผมแค่นี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับผ่าเปิดครับรอติดตาม รถคันเดิมครับกับคนเดิมๆ ครับผมโอเค